ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักว่า เมื่อเกิดเหตุอุทกภัยนั้น ชุมชนที่อยู่รอบนอก จะต้องประสบปัญหาอย่างไร ท่านจึงทรงคิดค้นโครงการแก้มลิงนี้ขึ้นมาครับ หลักการทำงานนะครับ สิ่งที่คล้ายวาล์วสองฝั่งนี้เมื่อเวลาน้ำท่วม น้ำที่ไหลเอ่อล้นแม่น้ำจะไหลลงสู่บึงทั้งสองฝั่งครับ แล้วเมื่อเวลาแล้งวาล์วสองฝั่งนี้ก็จะเปิดอีกครั้ง น้ำที่อยู่เต็มสองบึงนี้ก็จะไหลกลับสู่แม่น้ำและลงทะเลไปครับ หลักการมาจากเมื่อเวลาลิงมีอาหารสักกลุ่มหนึ่ง ลิงจะกินไปส่วนหนึ่งครับ และอีกส่วนหนึ่งจะเก็บไว้ที่กระพุ้งแก้มครับ เมื่อเวลาหิว ลิงจะคายส่วนที่อยู่ในกระพุ้งแก้มออกมา และกินเข้าไปครับ ใช้หลักการเดียวกันคือ เก็บของที่มีประโยชน์ไว้ใช้ในยามจำเป็นครับ เชิญโครงการต่อไปครับ โครงการหญ้าแฝกเป็นอีกหนึ่งโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักว่าประเทศไทยมีพื้นที่อยู่อย่างจำกัด และบางพื้นที่ก็มีภัยเกิดขึ้นทั้งภัยแล้ง อุทกภัย และดินถล่มครับ ท่านจึงทรงมีพระราชดำริเพื่อช่วยแก้ไขปัญหา ฟื้นฟู พัฒนา และช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรไทยครับ ซึ่งก็คือโครงการปลูกหญ้าแฝกครับ หญ้าแฝกมีสรรพคุณคือมีรากที่ยาวมาก ช่วยยึดติดหน้าดินกันภัยจากดินถล่ม ทั้งยังช่วยดูดซับน้ำได้ในปริมาณที่มากกว่าพืชชนิดอื่นจะทำได้ กันภัยจากอุทกภัยได้ครับ พสกนิกรและเกษตรกรไทยที่รู้วิธีการปลูกหญ้าแฝกได้นำไปปลูกในพื้นที่ของตน และได้ผลดีตลอดมาตั้งแต่ก่อตั้งในวันที่ 24 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2544 ครับ เชิญโครงการศูนย์ศิลปาชีพครับ นี่เป็นอีกหนึ่งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงห่วงใยพสกนิกรของท่านมาก อีกทั้งท่านยังทรงสนพระทัยในงานพื้นบ้าน กีฬาพื้นบ้าน ศิลปหัตถกรรมต่างๆ และศิลปะพื้นบ้านครับ ท่านจึงทรงมีพระราชดำริเพื่อก่อตั้งโครงการศูนย์ศิลปาชีพนี้ขึ้นมาครับ โครงการศูนย์ศิลปาชีพได้ถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2521 และได้แบ่งออกเป็นแผนกต่างๆ หลายสิบแผนกนะครับ มีทั้งแผนกจักสาน แผนกช่างเรือนไม้ แผนกเครื่องปั้นดินเผา แผนกแกะสลักไม้ แผนกผ้าไหม แผนกเจียระไนพลอย แผนกปักผ้า และแผนกเป่าแก้วครับ ซึ่งแผนกต่างๆ ในโครงการศูนย์ศิลปาชีพนี้ ได้ช่วยให้พสกนิกรชาวไทย มีรายได้เสริม และมีอาชีพเสริม ทั้งยังทำให้เศรษฐกิจไทยมีรายได้หมุนเวียนอีกด้วยครับ และล่าสุดนะครับ โครงการศูนย์ศิลปาชีพได้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดของสถาบันสิริกิติ์และได้จัดตั้งโครงการศิลป์สี่แผ่นดินครั้งที่ 6 ขึ้นมา และได้จัดแสดงไว้ที่พระที่นั่งอนันตสมาคมครับ